มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะยายรินได้อิหยังกินแหน่มื้อนี้ ป่นปลาแห้งพี่น้อง สไตล์คนชัยภูมิเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแต่ละอำเภอกินบ่คือกันเด้อค่ะเด้อค่ะ อ่าส้มผักเสี้ยน ผักสดๆค่ะกับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนเสียงเจ้าเจ้ายายรินมาอีกแล้ว <laughs> มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกับเอ่อกินข้าวกับยายรินกลัวผิดบ่ถือ <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายรินได้อิหยังกินแหน่กะไตเติ้ลให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> แจ่วพริกแห้ง คิดฮอดบ้านพี่น้องยายรินคิดฮอดบ้านแห้งๆ เมนูนี้พ่อกับแม่เคยเฮ็ดให้กินค่ะ แจ่วปลาแห้ง กินกับอืม ส้มผัก กินกับผัก ลวกบ้านเฮาหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีหมากมะระขี้นก ดอกแคลวก ยอดแคลวกแล้วก็ผักต่างๆผักตำลึงเนาะค่ะเนาะที่หาเก็บได้ นำฮั้วนำสวนบ้านเฮา สิ่งที่แซ่บที่สุดกับน้ำพริกปลาแห้ง พี่น้องก็คือสิเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะอืม สิ่งที่แซ่บที่สุดกับน้ำพริกปลาแห้งก็คือ บักเขือคืน มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ยายรินมักกินบักเขือคืนหน่อย กับป่นจะเป็นป่นกบป่นปลาแห้ง ป่นปลาย่าง ป่นอิหยังก็ดีเบิด ยายรินมักกินของบ้านๆ ผักซี่ ปีนี้ยายรินคือสิบ่ปลูกผักซี่ดอก ง่ายยาก สิไปซื้อกินเอา <coughs> แนวใดง่ายก็สิปลูกอันนั้นล่ะค่ะ มาพี่น้อง แซ่บกับยายรินค่ะ ยายรินเป็นคนมักส้มผักค่ะพี่น้องส้มผักทุกชนิดยายรินกินหมด ว่าแต่มีส้มผัก แจ่วพริกผงยายรินก็กินได้ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย คิดฮอดพ่อฮอดแม่คิดฮอดลูกเต้าผู้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แจ่วปลาย่างยายรินได้ปลาอีหยังมาย่างหมดเต ยายรินได้ปลาซาบะค่ะ มีปลาอีหยังก็เอาอันนั้นเนาะอันมาย่างเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกับป่นกับแจ่วนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง มีแฮงมีแฮง ก็คือฝรั่งนั่นล่ะค่ะฝรั่งกินแซนด์วิชเขาก็มีแฮงเปรียบเทียบไปแล้วก็เฮากินข้าวจี่ ทาไข่เฮาก็มีแฮงข้าวโรยเกลือเฮาก็มีแฮงเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านไผบ้านมัน สิให้ฝรั่งมากินคือเฮาเขาก็บ่กินหรอกค่ะเขาบ่ได้เติบโตใหญ่มาแบบวัฒนธรรมอี อาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาไปกินคือของเพิ่นเฮาก็กินบ่ได้ มันบ่อุ่นท้อง กินอาหารบ้านเฮาโอ้ยเก้าสิตายสิบสิตายให้ได้กินป่นกินแจ่วต่อไป ไม่กินขนมปังนี่แล้วโลด <laughs> อืมคิดฮอดป่นกบอยู่บ้านเด้ หอมแดง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ลูกสาวยายรินบ่กินแบบนี้ค่ะ ยายรินกินคนเดียว ส้มผักเสี้ยน กินบ่เบื่อ แซ่บพี่น้อง คำสุดท้ายด้วยแฟนงาม อืม ยายรินสิขอยาวส้มผักเสี้ยน คำใหญ่ๆแซ่บๆให้สมใจอยาก รอมาทั้งปีนะคะพี่น้อง รอมาทั้งปี ขอคำใหญ่ๆโอะโอะจักเทื่อ ตายก็บ่ลืมซาดค่ะ อืม อืม พ้อกันคลิปหน้า ไปก่อน ลาไปก่อน นี่พ่อ อืม